พลาดถามเยอะก็บ่ได้เลย
สัมภาษณ์ขายก็ถามก็บ่ได้บัดแม่ค้าเอาแล้วว่าเลย
เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
สัมภาษณ์ให้ซื้อด้วยแม่ค้าก็ได้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเสียงก็ มีโอกาสพี่น้องเนาะผ่านมาทางบ้านหลักสามสิบห้าพี่น้องเอ้ย ก็เห็นอ่าพี่น้องพี่น้องเฮาหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องเลยบ่ยาวเฮ็ดหยัง
เอ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินดอกบัวหรือบะหมักบัวคือเอาล่ะเนาะ หิวข้าว
หิวข้าวบ่ใช่มักบัวนะ
นี่ โอ้อันนี้คือการสนับสนุนในการอ่า
นี่พี่น้องเอ้ย
ทางทางพี่น้องเอ้ย
โดย โอ้ยาเพิ่นก็น้อยหิวข้าวหิวน้ำมันสิใช้กินแต่หมักบัวนั่งอยู่ข้างนอกข้างในก็บ่เข้า
โดยหิวข้าว ฮ้อนข้างในกะนั่งอยู่ข้างนอกดีกว่าลมเย็นๆ
อืม
<laughs> กะ
อืม
บ่เสียงสิไปซื้ออ่าสนุนอ่าสนับสนุนเพิ่นบ่
โดยก็ว่าอยากกินหมักแง้วนี่แหละบ่ยาว
อ๋อ
อ่าพอดีบ่ได้มีโอกาสเนาะผ่านมาทางเส้นทาง
ไปสามสิบห้า
อ่าตลาดลงเฮา
โดย
โดยก็เลย
ว่าซื้อหมากไม้อะเนาะ
โดย
ซื้อหมากไม้
อืมหมักไม้หมักตอกบ้าบ่ยาวบ่ลงไปเบิ่งนำกันบ่
ลงลงคือกันลงเดี๋ยวบ่ยาวไปตามไปเด้อ
โดย อืม เอาบ่บุญสบายดีลงรถเด้อ อืม เฮ้ยได้มาจันเฮาดิ
เอาลังสิลงพี่น้องเอ้ย
มา
พัดพัดมาจันไว้อยู่เนี่ยนี่
เนาะ สบายดีพี่น้องเนาะ
เออสบายดี
โดย มานํกันอีกรอบหนึงมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย
เอามา
บ่ได้บ่ได้เข้ากล้องนํกันก็ถือว่านานแล้ว
นานแล้วบ่
นานเต็มแล้ว
เออเอาไปพุ่นละรอเบิ่งแนวอยู่แนวขายพุ่นแหละเนาะ
อืมโดย
อืมมีหยังแน่มื้อนี้
โอ้ฮ้อนแท้บ่จันน่ะนี่
ฮ้อนเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยคือแตกคือแตน
ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย
ลามอยู่เลยเนาะ
พ่อ
อืม
หลงป่าหมักเงี้ยวคือเก่าพี่น้อง
โอ้ยสบายดี
สบายดี
อ้ามันแง้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันยังก็เครียดแท้นี่บ่
ขายหมักมี่ขายหมักมี่ใหญ่
อ๋อ ขายมาเท่าไรเอ้ยนี่นะ
มันละหมากบ่หรือหมาก
อ่านี่ได้เป็นผู้อันนี้
ก็ละหา
ผู้ละห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย อืมยังสดๆเลยเด้นี่เนาะ ยังเด็กงามๆอยู่อันนี้ อือฮึ
เป็นนี่นะ
อืม
ขายหมักมี่ก็เด้อ
อ๋อโดยโดยผู้มังมีเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย อืม มังม่วงมังหยังมีเบิดเลย อืมเอาจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมาอีกรอบหนึ่งเนาะเพิ่นไปเอาบักมี่อันนี้ให้ เสียงรถก็ดังแท้นี่ อ๋อโดยโดยอาไม่ค่ามาพี่เนาะ มายาว
เอาสบายดีเอ้ย โอ้ ซิมได้บ่นี่
ชิมได้
อืม
เนี่ยยังใหม่ๆเลยเนาะ
อามาได้ใช้นี่เอ้ยไปเอาเองบ่นี่
เอามาแต่ในบ้าน
เอ้ยอยู่บ้านไหนเนาะ
อยู่นะเตย
อยู่บ้านนาเตยอ๋อ
มันน่าเตย
บ้านนาเตยเอ้ยมีหมอแง้วบ่น่ะ
มีบุ
อ๋อขายพวกอะไรน้อยอ่ะ
ว่าละหา
อืมเพิ่นปลูกเอาบ่น่ะหรือว่าไง
มันมันเกิดเกิดธรรมชาติ
อ๋อเป็นผลไม้ธรรมชาติ พี่น้องเอ้ย เป็นได้ปะยัง
พอกินพี่น้องเอ้ย
เปรี้ยวอยู่บ่
เบิ้งเบิ้งค้าขายเครื่องกันเด้อ
อ่า
อ่ามันมาขายมัน
โดโดโด
อันนี้ขายไหน
มีเนาะ
แพ็คละสิบสามแพ็คสามหาเลยสาม สองอันสิหาเลยบอก เอาบะหมี่ซัก เอาบะหมี่ครับใส่ข้าวพันมันมันจะเกินโอเค
โอ้หมักมี่นี่ใส่เอ้ย
ฮะ
หมักมี่มาใส่
มีกับบ้านไผ่นับเตย
ปลูกเองวะเนี่ย
ปลูกเองในบ้านปลูกเอง
มันยังรอเพิ่นอ่ะ
โอ้ขายดีแล้วเนาะ
เออขายดี
บ่หยุดบ่หย่อนเลยนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อ
ขายคู่มือวะเนี่ย
ขายคู่มือ
หมักใหญ่อยู่โลอันนี้
ขอถ่ายรูป
จักโลอันนี้
นี่นะเราจะขอถ่ายรูปได้ไหม ประจำจะได้ น่าผิดแล้วโอ้ย
เอา เอฟ ซี บาทนี้บ่ยาว
ถ้ามาถ่ายรูปแล้วบาทนี่นี่แหละลงหานี่
เออ มาหยังซะนี่หมักยาง
บางอย่าง
อ๋อคือเหี่ยวแท้นี่
บางอย่างสุกแห้ง
อืม
มันหล่น อ่าขอถ่ายใหม่เนี่ย
อืม อ่าเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งทางนั้นก็ได้เสยเด้อเดี๋ยวเราสิมาซื้อซอย มามาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่มักตาลบ่
เอ้านี่ก็เนาะมาเงี้ยวอีกเด้
โดย
อ๋อสบายดีเด้อ
หามา
<laughs>
ลูกขอยาวแง่
ฮะ
แง่เด้อมันว่า
แม่นบ่อ่านางล่าเพิ่นบ่
โอ้ย
อื ม
เอายาวด้วยลูก
โดยโดย
มักตาลน่ะทงละสิบมักตาล
ตาลนี่บ่
สามทงสหาก็ได้
อืม อืม เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเด้อเนาะขายหยังแน่นี่
แง่ โดย
อืม ขายแต่เช้าเพิ่นบ่นี่นะ
อันนี้ฮะมันของของกันป้าแล้วฝามันแง่มันสีนี่ของเมื่อวาน
อืมคือ อืมแม่นบ่มันคือ
โดย
คนละสีเนาะ
มันสีหมองไม่ได้แง่เมื่อวาน
หรือว่าคนละพันธุ์บ่
โดย
อันนี้ก็เป็นสีนี่เนาะ
พูดอนามัยอนามัย
อื
มันของเขา
ม อันนี้หน่อไม้บ่นี่
โดยจ่าละสิบสองจ่าสิบหาก็ได้
อืม โอ้
อาจารย์จามาแง้มาแง้วเด้อ
อู้หมกตาลเพิ่นก็พี่น้องเป็น เท่าไดนี่
อาจารย์จาตาน
จะแช่งเนาะ
อืม
กระทงทงละสิบ
ไข่ลูกไข่เอายัง
แต่เป็นตาอันนี้อ่ะท่านได้แกะเนาะ อ๋อโดยโดย อืมอืมใช่ เนี่ยไปซื้อมาจะใส่อีกนี่
อ๋อ ซื้อมาแต่ตลาดลงคุณไหนบ่เชียงจะไปหยังนี่นะ
แข้งจิกบ่นี่ โอ้บ่แม่นเอาแม่นอยู่เนาะ
แมงแคงจิกแมงแคงข้อพี่น้องบ่มายาวเอิ้นเนาะ
อืม
มายาวมากินแมงแคงพี่น้องของโปรดเลยเนาะ
มันมัดใส่ยังไง โอ้ย แม่มีแต่หมังแง้วสีเหลืองฉลือแดงฉลืออยู่
อันนี้ก็ซิมได้อยู่บ่นี่นะ
ซิมได้บ่ซื้อบ่เป็นหยังซิมได้
บ่ซื้อก็ซิมได้มั้ย
เด้อบ่ซื้อก็ซิมได้
เฮ้ยนี่ได้
พวกกินคือเอาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ไม่แข้งบ้านนี่เอาไม่แข้งแล้วบ้าน
เอา
เลย
ไหนชานั่นน่ะน้ำมือจ้าน่ะ
นี่ อยู่บ้านมายาวเพื่อนรักเล่
นี่ดักได้บ่ โอ้ โดยโดย
มันก็คือว่างั้นเนาะ ก็สิฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อน
ป้าไปย่าไปเบิ่งฟังนั่นเนาะสะเนาะก่อน เพราะว่าอ่ามันมีสองจุดพี่น้องเลย
โดย
ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน โอ้สบายดี
ไปดิ <laughs> สบายดีฮะนั่นนี่มัน
ขายดีจนนอน
สบายดีจะนอน บ่
ห้านนี่
ค่ะ
นอนแล้วบ่ได้ขายทางบนมือ
ขายดีจนนอนรับ
ของเจ้าบ่มาซื้อซอยซื้อข่อยสบายดีจะนอน
ห้าน อะไรใจล่ะ
เออ
ห้านนี่เนาะพี่น้องห้านนี่ขายดีจนนอนรับห้านนี่นะ
ใช่ อืม
ขายดีครับ
อันนี้บ่ซื้อซอยจะข่อยว่าซื้อข่อยขายบ่ดีเลยนอน
โอ้เนาะ
อืมเลยเลย
หอมบ่ย้องได้นอนบนมืออยู่
หมักการเท่าไหร่หมักการเนี่ย
สิบพัน
โอ้หมัก
ซื้อซอยได้พี่เจ้าก็ได้
อันนี้อะไรหมักไผ่เนี่ย
หาพัน
อืมบ้านไหนแม่เขาเลย
ข่อยนะเอามาละ
ลงมาละ
เลย
ไปเอามาได้ใช้หมักไผ่หมักแงวหมัก
อืม
โอ้ยไปหาเหล่าตามบาทคนเลย
หมอ
เนาะคือลายแท้นี่
ไปหาเหล่าซื้อเอาตามบาท
ซื้อบ่แม่ก็ซื้อมากันบ่
แม่น
ซื้อแล้วมาขายต่อบ่
อืม
แต่ละมื้อแต่ละมื้อขายหยังนี่แม่
เป็นขายคือไปซื้อเลย <laughs> ดอกดอกกระเจียวไปซื้อบักไฟบักแยง
อ๋อ แบบที่ว่าเปลี่ยนไปตามแบบตามฤดูบ่
บ่บ่บ่
เอ้า
คำเบิดนี่แหละก็บ่มีแนวคำเบิดอะไรก็บ่มีแนวขาย
อันแบบ อย่างอื่นได้ซะ
ขาดแต่
แบบว่า
อย่างอื่นมันก็บ่มีก็ขาดแต่ว่าเฮ็ดออกไปแล้ว
อ๋อ
ขาดเดียว
หมักพริกบางอย่างก็บ่ได้บี้ว่าไปซั่นแต่แบบเปลี่ยนฤดูอ๋อ
นี่
คือแล้วแต่ฤดูบ่หน่อไม้หน่อมันมีบ่
อืม
อ๋อแล้วแต่ฤดูมันเนาะ ยามหน่อไม้ก็คือหน่อไม้ยามไข่มดแดงก็ไข่มดแดงที่บ่
เดี๋ยวเราก็เจียวมาเนาะ
เจียว
แล้วสัมผัสที่ข่อยต้องซื้อได้หวะ
ยามดอกกระเจียว
อืม
โอ้ย
มาซื้อบ่ได้เพราะว่า
รักแล้วนี่เนาะ
สภาเนี่ยต้องซื้อให้โลดคุณขวาพันสิพันก็จะดีใจเลย
เลยเลยเลย
บางแง่ก็หวานหวานแล้วไปซีมึงลูกแงวค่ะไม่ซื้อยังนะแม่จักอย่าง
อันนี้ว่าถามแม่ทุกอย่างว่า
ซีมึงลูกแงวหน่อยหวานหวานเลย
อ่ะบ่เสียงสิซิมบ่
ฮะ ให้บ่ให้บ่เสียงชิมมานี่บ่
เอาวะ <laughs> ลองเบิ่ง
บ่แม่นบ่จันได้มากัดหมักพริกอยู่พี่น้องเอ้ย
เออบ่เสียงนี่เอาบ่ อ่าหอมบัว
มัดเท่าไหร่นี่สู้
ลองมึงดู
พัน
มัดสิบพัน
เอาบ่บ่เสียงซื้อหอมบัวเนาะ
เนาะ
เพราะว่าทั้งหมักไผ่หมักเงี้ยวเขาซื้อกันหลายอะเนาะ
หลายกะย้ายหลายกะแต่ละห้านบ่ได้ซื้อสองห้านบ่ได้ซื้อมาสัมภาษณ์ซื้อบ่ได้
อ๋อ ไม่ค่าเหรอ
อ๋อสัมภาษณ์ถามเยอะก็บ่ได้ได้พี่น้อง
สัมภาษณ์ขายก็ถามก็บ่ได้บัดไม่ค่าเอาแล้วว่าเลย
เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย
สัมภาษณ์ในชื่อซอยแล้ว
สัมภาษณ์ให้ซื้อเอาด้วยไม่ค่าก็ได้
มึงแน่นอนช่วยน้องยกเอง
มาห่อนแท้นี่เนาะ ยังสายนี่นิดหน่อยมัดแท้นี่
น้ำตา
เอาน้อยๆเท่าไหร่นี่แซ่บบ่นี่นะ
นี่เนาะ
หาพันนั่นน่ะแล้ว
น้ำตาลแบบไรเนาะแม่นี่นะ
น้ำหมักตาลนี่เด้
อ๋อ
อ๋อน้ำ
น้ำต้นตาลนี่เด้
น้ำตาลน้ำอ้อย
อ๋อน้ำน้ำต้นตาล
น้ำอ้อยกับน้ำอ้อยน้ำตาลกับน้ำตาล
นั่นแหละว่า
อื ม
น้ำตาลกับน้ำตาลน้ำอ้อยกับน้ำอ้อยอันนี้น้ำตาลเอ้ยน้ำอ้อยอันนี้ดำๆนี่
น้ำน้ำหมักตาลตัวนี้
น้ำตาล
มันดำเนาะ
น้ำตาล น้ำต้นตาลน้ำอ้อยก็เป็น
โดย
ขาย
น้ำอ้อย
ขายนั่นไหนเนาะนี่ฮะ
โอ้
เบิดถึงสหาพัน
เบิดนี่เศร้าห้าพัน
อันนี้อันนี้เฮ็ดเอาเองบ่นี่กะหรือว่าแบบไรเนาะ
อืม
ซื้อนี่แหละ
อ่าถามต้องซื้อได้เพิ่นว่าถ้าสัมภาษณ์บ่ได้เด้เพิ่นว่านะ
เอา เอาสิเอาโฮมแดงพอเด้อ
อันนี้ก็ต้องคืออันนี้ก็ต้องก้อยตัวนี้
เอาเอาอีกแล้ว
ไม่ยังกันนะ
เอานี่ว่าบ่แม่นของแม่เรา
หอมบัวบ่แม่นของแม่เราบัดนี้
เพิ่นอยากให้เอาตัวนี้
เออซอยกันซอยกันมันคนแล้วเนาะว่ะ
อ๋อ
อืมเนาะ
เอ้า
นั่นแหละนี่
อ๋อกสิเป็นหยังซอยนี่ก็สิเป็นหยังเลย
อย่างหลายมันคือกับรุดแล้วนี่
สามมัดสิบ
อืม
มันพอ
อ่ะสาเนาะอ่ะ
อะไรไปเนาะ
เพิ่งมาเสียงตั้งกันนะ
ไป
เบรกอยู่
เชียงหัวบ่ไหวดอกพี่น้องเลย
เฮาบ่อันนี้ปานใดเนาะ
แม่น เพิ่นจังเว้าได้พี่น้องเลย
แม่นต้องว่าเอาความเป็นจริงเด้พี่น้องบ่ยามก็บ่ค่อยมีเงินไหมครับ
เอาความเป็นจริง เงิน YouTube ก็สิเบิดได้พี่น้องเลย
เออ
บ่มีเฮาเงินอันช่วยเหลือเบื้องต้นเลยนี่พี่น้องแก
บ่หมดบ่หมด
คือ
ซื้อได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันเอ่อมันหลายเกินได้พี่น้องเลย
ก็มีมีบางอย่างเนาะอ่าบ่ยาวสิเว้า
แม่น
ในในช่องของบ่เสียงนิดนึงเนาะ มี มีบางอย่างบางอันที่บ่ยาวเว้าออกไปบ่ได้ทางทีมงานเฮาเว้าออกไปบ่ได้เนาะว่าเรื่องของบ่ยาวมันคืออิหยังตอนนี้นะ
โอ้ย
<laughs> เอาว่าคร่าวๆบ่ยาวภาระของบ่ยาวตอนนี้
เอาแต่อันนี้
ซอยเฮาได้ไหม
หนักเนาะพี่น้อง
อ่าเดี๋ยว
ซอยนะ
ยังบ่ยอมอีกแน่
<laughs>
นี่เพิ่นก็
เขาแนวแนวแม่ค้าหลายว่ะเนาะแม่ค้ามานั่งขายนำกัน
นี่เนาะอันเท่าไหร่เนาะนี่นะ
อืม
สามพัน
มาสิบพัน
มัดละสิบพัน
เอาแต่เนาะ อ่าบัดนี้เราจะได้เอารถสิบล้อมาแก้พี่น้องบัดนี้
บ่ว่าดอก
อันนี้มักม่วงส้มเลยเนาะ
อันนั้นก็ยังบ่เต็ม ซื้อแล้วเจ้ากระแจก
น้ำดอกไม้บ่นี่นะ
แมน
ถามอันนี้บ่ถามบ่ซื้อก็จะบ้าเลยเนาะตัวนี้เนาะเอาเอา
บ่เป็นหยังของข่อยอันนั้น คะแนนถูก
อ่ะสองคนเนาะ กับแม่เพิ่นเด้อ
ไม่กันสั่นบ่เสียงเป็นจังไดคือคือจับบ่บ่สิ้นเนาะ
อาทอนต่อ
ก็ จักสิเว้าจังไดดอก
แล้วแต่สิ้นมือสิ้นของไผมันเนาะ
โดย
คักๆ
นะลองเบิ่งเนาะ
ไป
ใจเด้อ
ป้าบ่เสียงอันบ่ยาสิพาไปหาทางมาบุญบัดนี้
อ่านี่ของต่อ
ฮะ
ของต่อจ้ะ
เอ้า
เจ้าซื้อของได้ต่อของเอาของได้ต่อจ้ะ
บ่ซื้อซอยก็เอาต้อนเฮาบัดนี้ เอาบัดนี้คนใจดีตัวนี่
เนาะขอบคุณหลายๆแม่เด้อขอบคุณหลายๆ
โอ้ยขอบใจหลายได้อแม่เด้อ อืม โดยโดยโดยป้าซะ
เนาะแม่เพิ่นก็มีน้ำใจ
อืมคนบ้านไหนเจ้าน่ะเมื่อสิเราย่อข้าวย่อน้ำสู่กินบัดนี้
มันน่ะเตย
โอ
มันน่าเตย
้เฮามาน่ะย่อให้เฮากินได้บ่
ได้ ได้ค่ะ มันหนึ่งเขา
ขอบใจหลายเด้อแม่เด้อขอให้หั่งให้มีร่ำรวยร่ำรวยโอ้ย โอ้ยโดยโดย ไปครับอาจารย์ เราก็ใจดีเนาะแม่ค้ากันบ่เสียง รถรถ มาบุญให้ยังน่ะ
ลากของม่วง
สิลาก็ง่วงอีกอย่างงี้
คือ
อืม
ไม่ค่าเพื่อ
ลูกลูกลูกเต้าขายนะแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับ
หาเงินเลี้ยงลูก
อ่าหาเงินเลี้ยงลูก
โดย
บ่ได้เลี้ยงพ่อนำบ่
พอมันบ่เลี้ยง
อ๋อ
เลี้ยงแต่ลูกมัน พอมันไป
อืม
มามาย่างมาเบิ่ง
เบิ่งวิธีการประหาหมักตาลเนาะ
พันตับตั้มอยู่
เออพันตับตั้มอยู่สบายดีอ้ายสบายดีเอ้ย เออ
ซื้อบักตาลซอยแหน่
เอ้าบัดนี้
พาบักตาลพาบักตาล้นะ
โอ โดยโดยโดย ซื้อมาบ่อ้ายหมักตาลนี่บ่อ้าย
ซื้อมาซื้อมาซื้อเข้ามา
อ๋ออ้ายก็ซื้อมาคือกันเนาะ
ซื้อแล้วก็ไปขึ้นอีก
ขึ้นเองอีก
ขึ้นเองอีกมาพาอีกแกมาแกเมื่ออยู่นี่แหละ
อ๋อ โดยโดยโดย
เต็มรถไถบ่อ้ายมาเบิดนี่
หมักตาลนี่หาเสียมาหาเสียลงเมื่อวานนี่เนาะนี่ นี่ว่ามาซื้อนี่
เอามาว่านนี่ มาว่านนี่ก็มาขายมันนี่
โอ้ยัง ยังใหม่ๆสดๆเนาะ
ขึ้นว่านนี่นะ เอาซิมซิมซิม
ให้ซีมอีกบาทนี่
ให้ซิม
เอ้าบาทนี่พอเสียงเลยคิดยาก
ซิมแล้วก็ ซิมแล้วก็ซื้อซอยพร้อม
เนาะ
ตีนึกว่าซีมนะบ่ซื้อมาเป็นหยัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขับใจได้ไอ้โอ้นักคดีแท้
ได้ไงนี่ก็
ไอ้เป็นคนบ้านไหนน่ะ
คนบ้านยาง
นี่แหละบ้านนาเตยนี่แหละ
โอ
อ๋อน้าเตยน้าไผ่เฮานี่เนาะ
้
โดย
อ๋อ
บ้านนาเตยเมืองจำพรนั่นแหละ
โดยโดย ใช้มานํกันจะคนเนาะอ้ายนี่
นี่แหละทีมงานกันละ
มีลูกมีเต้าบ่
ลูกเมียนี่แหละมีลูกมีเมียนะ
มีลูกน้อยมาพ่อ
ใช้ลูกน้อยเด้
ขี่รถวีโก้นี่แหละมาเนี่ย
อ๋อ
ไม่โก้คอยาวนี่บ่
วีโก้คอยาว
มีกูคอยาว
เบิดเงินเลย
มาผู้ใดเอา
อ้าวเนาะอ้ายเพิ่นก็เอาอันนี้ให้พี่น้องตาล
ตั้งใจดีดีเนาะ
โดยโดยอ้าวขอบใจเด้อโดยโดย
เอาจัดเอาบ่เสีย ถุงเท่าไหร่น่ะ
ฮะ
ถุงละสิบ
อืมอืม
รถให้อยู่ ทำซื้อซอยน่ะรถให้ห้าพันบ่ เอาก็ดีเด้อ ชิมมึงกันเนาะเนาะ
เรียบร้อยแล้วบ่เสียงเฮ็ดคำเดียว
แล้วเจ้าบ่ได้บอกบ่
อื่นเลยกินเรียบร้อยแล้ว
มาแล้ว
หิวข้าว อืมเป็นการนี่เนาะ
หวานอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บมาก
แซ่บอยู่บ่
อืม เนาะดูเพิ่นกาโอ้พี่น้องเลย อืม มาบัดนี้เฮาสิได้ชิมเนี่ยยังบ่ซื้อก็จักสิว่าจังไดเนาะบัดนี้
ซื้อแต่ก็ บ่ได้ซิมแต่ก็ต้องได้ซื้อแล้วเนาะ
อืม โดย อืมเอามาย่ามาเลือก เบิ่งให้เอื้อยเพิ่นแหน่ ให้บ่เสียงแหน่ ยาว
ไปไหนเนาะ
นี่หมึกตาลนี่
โอ้เพิ่นบ่มีมือ
ต่อรองต่อรองต่อรองกับเอื้อยเพิ่นอยู่
ถุงอะไรได้แบบ
สามถุงหาสามถุงเช้าหา
สามสิบได้บ่
ถุงละสิบ
ได้สามสิบได้บ่
ลูกไข่
สามสิบไทยบ่สามสิบ
ได้สามสิบก็ยังขาย โอ้ยยังขายเลยสามสิบน้องมาสามสิบขายเอื้อมาลูกหาย
โอ้เนาะเรารับมกไล่อยู่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
บัดสิให้เราแบบว่าคือจังบ่จันลิ้นนั่นแหละบ่ทันเนาะต้องเอามุกมาลิ้นใหม่บัดนี้
อืม เออ
อันไงบ่เสียงจับบ่
อากะ ซื้อซอยเอื้อยเพิ่นเลยก็ได้เนาะสามถุงเช้าห้าเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเอาค่อยก็ได้นะ
โดยโดยโดย
ปันกัน
อืม
อะไรเงี้ยน่ะ
เอาบ่ยาวสิซื้อบ่
เอาวันนี้ซื้อก็ได้อ่ะ
อืมนะสะเนาะซอยกันสะเนาะ เสียงกับบางเนี่ยพี่น้องแขนจนจิรุดเลย หลายอย่างหลายแนว อืม นะบาทนี้เนาะ
พันสามสิบแล้วเลย
ดูฮะ
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
ลายเป็น
ฮ้อนก็ฮ้อนบาทนี่
เราหวานเลยเลย
ใส่จังไดบ่ยาว
ได้ได้บานอ่าเจ้าค้าแล้วบาน
สิเอาหยังอีก
ค่าเดา
คือยืนนั่น ซึ่งแม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกทุกคนได้อย่างไรจ้ะ
บ่ให้ได้พี่น้องเอ้ยอ่ะ
อืม อย่างนี้เนาะว่าจันก็ซื้อหมกม่วง
ว่าทางนี้อ่ะ
โอ้โหดดิดอนี่นุ
ม่วง ม่วงของมาบุญพี่น้องเอ้ยเป็นคนหิวให้เพิ่นซื่อ
หน่วย เนาะ
ขออนุญาตมากินเล็ก
<laughs> หน่วยตัวใดนี่กุกเรียแท้นี่
หน่วยละโลแล้วอ่ะ
เพิ่นเอิ้นม่วงโลวะ
หน่วยละโล
ฮอดอยู่บ่
อืม
ฮอด
ฮอด
ทางมึงนะ
สร้างเมืองเรียบร้อย
ช่างแล้ว
หมักม่วงโลบ่ซื้อน่ะ
หม่องโลเพิ่นเอิ้น
แต่ก็บ่ฮู้ว่าอันเพิ่นปรับตาสั่งบ่หรือว่าจั่งใดบ่
อื อืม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 
บ่ปรับหรอกมันหน่วยใหญ่เนาะนี่
อ๋อหน่วยใหญ่ก็แมนอยู่
เลยเลยเลย
ตัวคนหน้าว่าจันทร์อีก
สัตว์ เออไม่ค่าเด้อ
อ่าโอเคพี่น้องเนาะจังไงก็
อ่าไปมาหนาไม่สิ แดกของกินเนาะ
อืมเสียงก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องเนาะบ้านนี้ก็ อืมได้
อ๋ออยากมีแข้งว่า
การสิสิสนับสนุนกันหลายโพดพี่น้องเนาะเพราะว่า
ขายเด้อ
มันหลายเกินเนาะเฮาก็
อ่า
จักสิซอยไปแน่พี่น้องเนาะตามกำลังพี่น้องเนาะ
แลกกันก็บ่มีเหรอ
เลยพี่น้องเลย อ่าเนาะ อืมอืมอืม อืม เอาของไว้รถก่อนบัดนี้พี่น้องเลย อืมอืม ฮะจังใดก็โอเคพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเลยเนาะบ่เสียงก็แวะ อ่าซื้อหมากแงวพี่น้องเลย อ่ากินส้มพี่น้องเลยเนาะอากาศร้อนๆก็มีหมากไผ่หมากหยังหลายสิ่งหลายอย่างแน่พี่น้องเลยเนาะซื้อมื้อนี้พี่น้องเลย ถ้าจังใดก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามและให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะและก็ทีมงานอ่ามานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จังใดก็บ่เสียงก็สิได้เดินทางไปก่อนพี่น้องเนาะบัดนี้ อ่ามาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่าวเชียงอีกต่อไปพ่อพี่น้องเลยเนาะ โดยจังใดก็สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขทุกคนเด้อพี่น้องสบายดี